สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนาะ วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของหุ้นนะคะ หุ้นสามรัฐ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ พี่น้องก็ลงคลิปให้เป็นบางวัน วันไหนไม่ได้ลงก็ลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์เข้าสองเด้งนะวันอังคารหนึ่งเด้ง วันพุธ สองเด้งนะคะ วันพฤหัส วันพฤหัสนี่ ตายนะคะ วันพฤหัสตาย วันศุกร์ วันศุกร์มา มาหนึ่งรัสเซียนะคะ วันศุกร์ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าผลจะเป็นยังไง วันนี้พี่น้องให้เด่นนะ พี่น้องให้ อ่าแบบนี้นะคะ วิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียวเด่นเหมือนเดิมนะคะ ห้าค่ะ เอาเปลี่ยนสีก่อนลืม ห้า นะคะ แล้วก็ พี่น้อง จับให้แบบนี้นะคะ ก็คือ วันนี้จัดให้แบบนี้ ชุดวินนะคะ วินรวมนะ วินรวม วินรวมนะคะ ก็จะมี สี่ ห้า หก แปด เก้า นะคะ อันนี้วินรวมนะคะ จับคู่วินนะ พี่น้องจับให้ครบเลยนะคะ สี่ ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก นะคะ ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แล้วก็แปด เก้านะคะ อันนี้คือวินรวมนะคะ ใครจะ รูดเม็ดเดียวก็ได้ค่ะ รูดห้านะคะ เน้นไปที่ห้านะ ส่วนใครจะ เล่นชุดวินก็ได้นะคะอ่านี่วินรวมให้เลยนะ ก็มีทั้งหมดสิบคู่นะคะ ทั้งสามรัฐ เราก็จัดไปนะ เพราะว่าโอกาสบางทีก็จะมาในตัววินเนี่ยค่ะ บางทีก็โอกาสอาจจะมาคู่เด้งด้วยนะ แล้วแต่ค่ะลองดูพิจารณาดูว่าจะเอาแบบไหนหรือจะรูดสิบเก้าประตูนะคะ รูดสิบเก้าประตูเม็ดเดียว หรือจะเล่นชุดวินไปนะคะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แล้วก็ แปด เก้า นะวันนี้พี่น้องจัดให้แบบนี้สำหรับสามรัฐนะคะ วันนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปัง ส่วนแนวทางอื่นๆนะ ถ้าไม่อยากพลาดติดการติดตามนะคะ อยากเพิ่มแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าฮานอยนะคะ ตามไปที่กลุ่ม วี ไอ พี ได้ เดี๋ยวพี่น้องจะปักหมุดให้นะคะ ลิงก์ ไลน์ ก็ชอบลืมค่ะ พอพูดพูดแล้วพอลงคลิปเสร็จก็ลืมค่ะ ไม่ได้ลงสัก ไม่ได้ลงบางทีสมาชิกก็ต้อง คอมเมนต์ถามว่า ขอไลน์ค่ะอ่าลืมค่ะลืมลืมจริงๆ พอออกปุ๊บลงคลิปปุ๊บออกไปเลย ก็ไปทำอย่างอื่นทีนี้ก็ลืมแล้วค่ะ ลืมปักลืมปักลิงก์ไลน์ให้นะคะ ลาวลาวเอยฮานอยเอยก็ปังนะคะ ปัง ปังทีเดียวนะสำหรับฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปังมากเลยเข้า เข้าทั้งสามนอยสี่นอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี เข้าหมดเลยเมื่อวานนี้ปังสุดๆ ทั้งเด้งบนเด้งล่างด้วย สำหรับ สามรัฐเราก็มาลุ้นกันนะคะ ขอให้เป๊ะขอให้ปัง ส่วนแนวทางไหนนะคะ ที่พี่น้องไม่ได้ลงให้ทางนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องไม่มีเวลา ทำคลิปจริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้ดาวโจนส์เนาะเดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อดาวโจนส์ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงปังๆมีเงินมีทองใช้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนสมาชิกใหม่สมาชิกเก่า พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย ที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ